ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่น เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟัง เนาะมาติดตามแนวทางครับผม อ่า สิว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะสำหรับแนวทาง ของอาจารย์เล็กเม็ดเดียวครับผมเนาะพุ่นพี่น้อง อยู่เฮิงเรื่องค่าพุ่นเนาะ ได้ยินข่าวว่า ไปนั่งขอเลขได้มาแล้วพี่น้องเนาะ อยู่น้ำภูมิ เนาะเพิ่นไปย่ำมาเนาะให้มาต่องวดแล้ว เนาะก็คือ อ่า สอง อ่าห้าสาม เนาะแล้วก็เก้าเจ็ดครับผมแต่ว่าก็ ไปนั่งขอน้ำพุ่มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ย้ำให้ตัวใดได้ยินข่าวว่าได้มาแล้วพี่น้อง รอติดตามรับชมรับฟังกันครับ พี่น้องเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เนาะจากอาจารย์เล็กเม็ดเดียวครับผมเนาะ อืม ยินข่าวว่า ได้มาอีกแล้วพี่น้อง เนาะ ไปนั่งขอพุ่มไปเยอะ
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
โอ้
คืนนี้
โอ้คือคือไป
สดสดมันมาดๆเลย
ไปนั่งอ่าขอพุ่ม เพิ่น
ขอพุ่ม
ไปย่ำบอกหรือว่าไปลักษณะแบบใด
ไปขอ อยู่ภูมิ
ครับผม
เมื่อคืนนี้
โอ้เมื่อคืนนี้ กับ
คืนนี้วันอังคารเนาะเมื่อคืนเนาะ
โอ้ส่วนมากก็จะไปขอวันขั้น
คืนนี้วันอังคาร ขอวันอังคาร
ครับผม โอ
ได้ได้ตัวเก่า
้ ฮึ
ได้ตัวเก่า ตัวได้ตัวต่องวดเอาเนาะ ตัวต่องวดนี่อหย่างไรนี่เห็นไหมอหย่างก็สองหาสาม
สองห้าสาม โอ
แม่น้ สองหาสาม
คือโตตองอดสองห้าสาม
ตัวนี้ เลขสองตัวมีตัวนี้
ฮึ
มีตัวนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เจ็ดหนึ่ง
เอา อย่าสับสนนะพี่น้องบ้านนี้ เนาะตัวคือตัวได้ตองวดก็คืออ่าที่เพิ่นหลังจากได้ว่าเพิ่นนางงามขึ้น เพิ่นได้สองหาสามแต่แต่ว่าสองตัวได้ยินว่าเก้าเจ็ด คือชุดตองวด
แม่น สุดต้องงวด
อืมเนาะ
เมื่อคืนนี่ไปขอ
อ่า
ได้สองหาสาม
โอ้ได้ตัวเก้า
ได้ตัวเก่าแต่ว่าสองตัวเปลี่ยนไปเป็นเจ็ดหนึ่ง
โอ้ได้ทั้งได้ทั้งสองตัวสามตัวอีกมือ
แมน
มือขึ้นนี่
เมื่อคืนนี้
โอ้แต่ว่าเก้าเจ็ดบ่เห็นแล้ว บ่
เก้าเจ็ดบ่เห็น
แต่ว่าคนละหม่องเนาะคือเก้าเจ็ดได้คือได้ได้อยู่บ้าน
คนคนละหม่องคนละหม่อง ได้อยู่บ้านเก้าเจ็ดได้
ชุดนี้ชุดนี้ได้อยู่บ้าน
ได้อยู่บ้าน
คือต่องวด ต่อไปขอหม่องพุ่มอีกหม่องหนึง
แม่น ภูมิอีก
เพื่อสิไปย่ำ
ได้
ตัวเลขว่าสิอยู่บ่อยู่จังซี่เนาะ
ต้องเอาก็มันมันก็อยู่คือเก่าเด้เนาะเนาะ
อ๋อสองห้าสามก็ว่าตัวเก่าแล้ว
ตัวเก่า แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นสองตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากเก้าเป็นหนึ่งเนาะเป็นเจ็ดเนาะเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะบัดนี้เนาะ
โอ
เจ็ดหนึ่ง้
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้จังซี่เลย
แม่น
แต่เอ่อสามตัวนี่คือคือคืออยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
เห็นแบบเก่า
อยู่แบบเก่าลักษณะเก่าเลย ตัวนี้ตัวใหญ่พร้อม
อืม ตัวใหญ่พร้อม
ตัวบักใหญ่เลย
เมืองเกิงเลย
<laughs> เหมือนเก่งเลยตาบ่ดีก็เห็น
โอ้ตาฟ้าตาฟ้าก็เห็น
<laughs> มันใหญ่
<laughs> โอ้ตาบ่ดีก็เห็นเตี้ยแต่ว่าเจ็ดหนึ่งบาทนี่สิจังมาจังสี่บาทนี่เพิ่นให้มาแบบใดบาทนี่
จากตัวนี้แล้วมันบ่
ครับผม
จากตัวนี้แล้วมันก็ขึ้นมาตัวนี้ ตัวเกียรหนึ่งนี่
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาก่อนบัดที่นี้ ก็เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกก็ขึ้นมาตัวนี้ต่อกันลงมาแบบลักษณะแบบเดียวกันบ่ สิมาอยู่คือกันนี่แหละตำแหน่งแบบเดียวกันเรียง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 กันลงมา
โอ้ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนตัวเลข
แม่น
เจ็ดยังคงเดิมอยู่ตัวนี้
เจ็ดยังอยู่
อืม เอา
เป็นได
จะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อก็เพื่อเพิ่นได้มาแบบใด
ได้มาจั่งซี้ล่ะนี่นี่ได้จั่งซี้ล่ะ
อ่าเพิ่นก็เล่าให้ฟังจังซี่แหละ
ก็ตามเห็นเนาะ
ครับผม เอาก็เป็นตัวกันตัวรองเอา แต่ที่แน่ๆก็คือห้าสองห้าสามนี่ยังตัวเดิมเลยสามตัวชัดเจน อยู่ตำแหน่งเก่าพร้อม อืม พี่น้องเอ้ย เนาะ
เปลี่ยนเก้าเป็นหนึ่งเนาะแต่ว่าแต่ว่าก็เบิ่งเอาล่ะ
อ่าเปลี่ยนจากเก่าเป็นหนึ่ง ครับผม
เบิ่งเบิ่ง
เอากับ
พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเนาะหรือว่าเลขเก้าเจ็ดนี่ดัง เพิ่นก็เลยสิ ซับขาหลอกบ่เหรอ
<laughs> บ่แน่เด้เนาะ
<laughs> นี่ข่าวว่าเก้าเจ็ดนี่ดังเขารู้แล้วพี่น้อง หาลำบากแล้วตอนนี้ คือปูผู้มันสิมาให้เป็นซับขาหลอกบ่เหรอให้เป็นเจ็ดหนึ่ง
ติดตัวนี้นำแน่เด้อนี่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 ติดติดตัวนี้นำแน่
เอ้าเว้าที่ไปที่มาดูบาดนี่เก้าหาตัวแดงๆสิ
เก้าห้านี่เก้าห้านี่ ขอพุ่มเพิ่นยามกลางเว้น
อ่า
ขอพุ่มในยามกลางเว้นแล้วย่างไปเบิ่งเลยขึ้นมาเก้าห้า อันนี้อันนี้อันนี้แดงเลยเด้เนี่ยตัวนี้แดง
ตัวนี้
ครับแดงเลยตัวนี้ ตัวนี้แดง
โอ้
อันอันอันนี้ไปไปยามกลางคืนนี่
อ่า
ตัวนี้ยามกลางคืน
โอ้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งยามกลางคืน
ขอยามขึ้น
อันนี้ยามอันนี้ยามกลางเว้น
เอาถือแสงบ่เหรอ
บ่ฮู้คือกัน <laughs> เป็นเป็นลักษณะแบบใดบ่นี่
<laughs> ตอนผู้หมู่เดียวกัน
พุ่มมองเดียวกัน
โอ้ไปตอนกลางเว้นนั่นเพิ่น
นี่พุ่มมองเดียวกลางเว้นนี่สิมีตัวนี้
ตัวแดงจึงครึ่งเลย
ตัวแดงเลยนี่
เอาพี่น้อง
ได้ได้ได้มาเว้าอยู่เนาะมื้อน่ะเนาะว่าได้มาตัวแดงเลย
ครับผม เพิ่นบอกให้ฟังอยู่พี่น้องแต่ว่าแอดมินบ่ทันได้ตั้งกล้อง ถามที่ไปที่มา
อันนี้ เมื่อคืนนี้มันมีตัวนี้
อ่า
มาตัวนี้
เออ
มาสองห้าสาม
อืม
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาพิจารณาเอาเด้อเนาะสองห้าสามยังยังเน้นตัวเดิม
อาจสิบ่คือหมู่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวไหนล่ะ
สิบ่คือหมู่เพราะว่าตัวนี้เพิ่นพิจารณามาจังซี่
เอาวงกลมไปเลยบาทพี่น้อง
แม่น พิจารณามาจังซี่
ฮะ
นี่ตัวนี้
จังไหนจะวางสั่นเพิ่นสิให้สามตัวสิ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าให้สามตัวแต่ว่า
คือมักส่วนตัวบ่นี่
เป็นจังซี่
มีจังได
เพิ่นเพิ่นเป็นจังซี่มาเลยเด้
ฮะ
เป็นจังซี่มาเลยเด้
กลมห้อม
แม่นสิมาจังซี่เลย
เอาเอมมี่กับ
ในในเมื่อคืนนี่
แอดมินก็เพิ่งรู้ได้พี่น้อง
ยังว่าอยู่อยู่อยู่หม้องนี้เป็นเป็นแปลกเป็นงวดนี้แปลกกว่าซุงวดเลย
แปลกเลยเตี้ย
แปลกอีหลีนี่นี่นี่
โอ้
มาจังซี่เลยนี่
พดกลมให้พร้อมเลย
กลมๆให้มาจังซี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดมันเป็นศูนย์บ่จังได๋
โอ้
อืม
หืมนี่สิเป็นศูนย์เตี้ยแต่เพิ่นวงกลมให้เลย
วงมาจังซี่ล่ะนี่แล้ววงจังซี่
เอ้ยเป็นเป็นเป็นวงอ้อมเลย
เป็นวงออกมาจังซี่
ในเลขสามตัวเพิ่นวงให้สองตัว
วงให้สองตัวแต่ว่าหากมีคือเก่าน่ะ
ครับผม
ไอ้ สองห้าสามนี่มีคือเก่าแต่ว่าหากวงวงวงส่วนหนึ่งออกไว้จังซี่
โอ้บ่แม่นมักส่วนตัวบ่แม่นตัวนี้คือ
กับวง กันบ่อันนี้อันนี้อันอันนี้ผู้อันไปเอามาบ่ได้เฮ็ดจังซี่แต่ว่าที่ไปสวดมาน่ะมันเป็นจังซี่
คือ ครับผม
นี่ล่ะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้
โอ
ให้เบิ่ง้ คือเพิ่นสิเฮ็ดจังไดความหมายของเพิ่นผมก็บ่ฮู้คือกัน
อ่าก็บ่รู้คือกันก็เพิ่นให้มาจังซี่
ครับ แต่ว่าเป็นเป็นมาแบบนี้อีหลี
ครับผมโอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะเพิ่นสิว่าคันแม่นเซียนเฮาธรรมดาก็สิว่าวงกลมวงกลมเน้นๆพุ่นล่ะ
อ่า
เนาะแต่ว่าอันนี้คือเพิ่นไปนั่งขอเอาอยู่ภูมิเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้มาจังไดเพิ่นก็เว้าให้เฮาฟังจังซั่นเนาะที่ไปที่มาของตัวเลขแนวทางเนาะก็ถือว่าเลขยังคงเดิม
ยังอยู่ตัวเก่า
อ่าก็อย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตัดเอาเนาะ
ครับเอาซับขาหลอกน้ำมันนี่แหละ
อ่าเนาะอันที่ว่าเก้าเจ็ด
<laughs> หน้าซับหลัง
เก้าเจ็ดนี่ว่าหาบ่มีแล้วลอตเตอรี่ว่าซั่นเด้อเจ้าใดก็บ่มีแผงไหนก็บ่มีไปเมื่อคืนเพิ่นสับขาให้สองตัวเพิ่นให้เป็นเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าสงสัยขนาดเลยตัวนี้
ฮะ
สงสัย
มาแบบใดติ
แม่นเพราะว่าตามมาเฮ็ดบ้านหลังนี้ตาเฮ็ดมาอันบ่มันสิมีติเก็ตตลอดมีบางหันมาออกแปลกบ่มีเก็ต
โอ้ อ่า <laughs> เออโอ้
บัดที่นี้เริ่มมาอีกเก็ตเริ่มมีเห็นมา
อ่า โอ
อืม้
พี่น้องเอ้ยเอาก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาแค่นี้โชคๆมันๆอ่าพิจารณาเอา
อ่าโชคๆมันๆอ่ามักกะจัดขัดกะพันครับผมที่สำคัญเก้าเจ็ดไม่มีขายแล้ว
หายากแล้วครับหายาก
เพิ่นว่าถ้าผู้เพิ่นให้มาเพิ่นว่าสิไปหาซื้อเพิ่นยังว่าหาซื้อบ่ได้แล้วลอตเตอรี่เข้ามานี่บ่มีจักใบ
บ่มีแล้วก็เจ้าเขามาสามคันบ่มีจักคน
หาบ่ได้แล้วเต้
หาบ่ได้ อาจสิเปลี่ยนขึ้นมาตัวนี้เนาะ
เอาพี่น้อง อืม
ฮะ
ก็เอาครับผมเนาะก็ขอบคุณแนวทางเพิ่นละพี่น้องเนาะ
อ่าโอเคโอเค
ก็นี่แหละแอดมินก็สิเขียนให้เด็กอย่างจักหน่อยเพราะว่าเจ็ดหนึ่งเพิ่นได้มาล่าสุดเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลยติ
อืมย่าน อ่า เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นเด้ เพิ่น เพิ่นสายตาบ่ดีเลยเนาะก็เอาตัวใหญ่ เจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้มาล่าสุดเนาะพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เนาะก็ว่ากะ แต่ว่าตัวแดงๆนี่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละตัวแดงๆเพิ่นว่าไปกลางเว้นหรือว่าถือแสงบ่จากตัวแดงหึ
ถึกแสง
เนาะ เอ่อเก้าห้านี่ก็เอาจัดได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออาจสิก็สิมีเก้าเจ็ด เอ่อเจ็ดหนึ่ง เก้าห้า เนาะ ตามที่เอ่อ โลกไห้นี่แหละก็คือเลขมีแค่นี้ได้อพี่น้องเด้องบน้อยห้ามพลาด แต่ที่สำคัญอ่าภูมิเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นแนมเห็นก็คือเพิ่นเขาเจ้าวงกลมให้นี่แหละ ว่ามันสองหานี่แหละเพิ่นว่า แต่ว่าก็อย่าพลาด เนาะเลขทุกตัวมีโอกาสมา ฝากให้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เป็น
หน้าเบิ่งเอา
แนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่ง
โชคไปมันมัน
อ่าขึ้นอยู่กับดวงวาสนา นะพี่น้อง เนาะเอาตามนั้นพี่น้องเนาะก็ ก็เสียงบ่รู้ว่าสิชัดเจนบ่เพราะว่าก็ คนเพิ่นเที่ยวทางอยู่ <laughs> เอ่ออยู่บ้านเนาะพี่น้องอยู่นำบ้านเฮาเขาเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดหน้าเป็นกระเทย
อ้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดมันก็ อ่ารถก็สิหลายแน่เนาะที่สำคัญอย่าลืม เนาะพี่น้องเด้อสองห้าสามก็คือ ยังเน้นตัวเดิม เนาะให้มาล่าสุดก็คือเจ็ดหนึ่ง เนาะสองตัวแล้วก็เก้าเจ็ดก็อย่าทิมนะพี่น้องเนาะแต่ตัวแดงๆก็คือเก้าห้าเม็ดเดียว เอาตามนั้นพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ